อย่างน้อยก็ต้องส่งอาหาร
เออ
ครับ
5 วันสองรอบ
เออ
นี่ก็เดี๋ยว
อืม
ดูเขาลูกเนี่ย
นี่นะครับ
แล้วนี่ป้าเปียพ่นยาไปวันไหนแล้วครับเนี่ย
เมื่อวาน
เมื่อวานใช่ไหมป้าเปียใช้เซนติ
เออ เออ
เซนติป้าเปียเอาเข้าด้วยใช่ไหม
เออ
ใช้อะไรบ้างดีฝ่า
โอเค
เป็นติเทอล่า
อ่ะ
ก็
แล้วโอเมก้าเพิ่งใช้โอเมก้าเมื่อวานรอบแรก
ทำไมใช้โอเมก้า
ก่อยเติมดูตามใบใหญ่แหนมเพิ่มน้ำหนัก
อ๋อไอ
มันเพิ่มน้ำหนักด้วยไง
อ๋อแสดงว่าของเขาใกล้ตัดแล้วสิ
อ๋อป้าเปียจะเพิ่มน้ำหนักใช่ไหม
ใช่ครับ อ่า
เขาใกล้
เออ
อืม
ตัดใกล้ตัดกัน
ใกล้ตัดใกล้ตัดเออโอเคเข้าใจครับป้าเปีย
ปลาเปล่าเออเออ
เขามีคู่มือ
ไอ
<laughs> ไอแผ่นใหญ่ๆครับผม
ตารางอันใหญ่ที่อาจารย์ทำเอา
เออ
ถ้าคุณขายไม่มาลูกค้าตัดใจ
มาให้ป้าเปีย บอกว่าถ้าไม่เข้ามาเดี๋ยวป้าเปียจัดเอง
อ๋อ เออครับ
ครับผมอันนี้เก่งแล้ว
ฝาล็อกเราบางนั่นน่ะ มันก็กลายจะตัดแล้วไง
ครับ
เออ หน้าบานน่ะลูกมันจะใหญ่ฝา
อ๋อ
ลูกใหญ่กว่าตรงพวกนี้ใช่ไหมครับป้าเปียครับ
อันนี้เป็นชนีลูกมันใหญ่น่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวไปดูหน้าบ้านก่อนไหมป้าเปีย
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไปกี่โลน่ะป้าเปียคะ
<coughs> 3 โลกว่าแล้วไหมครับเนี่ย
ถึง3 โลอ่ะ
เจอเลยเพื่อน
โอ้โหดูหน้าเกินครับอาจารย์
ฝาลอยโตมันดูเองมันไม่ได้บอกมันหรอกชุดนี่
<laughs> อ๋อถ้าลูกนี้น่าจะเกินนะ
อ๋อให้เขา
อ๋อป้าเปียชุดนี้ใช้โอเมก้าแล้วใช่ไหม
ไม่เลือกคนรวมไปเลยเลือกไม่ไหว
อ๋อ
อืม
เราจะเลือกไหวน่ะ ก่อยโตมาเห็นชุดนี้มาก็เลยใส่โอเมก้าไป
เออ
จ้ะ
มันเพิ่งใส่เมื่อวานเนี่
ครับ
ครับ
ยชุดครั้งแรก
โอ้
แต่ลูกเล็กก็ไม่เป็นไรใช่ไหม ใส่โอเมก้า
ป้าเปียใส่ไปเท่าไหร่ครับ1 ต่อ 1ไหมหรือว่าครึ่ง
มา 200เลย
200ต่อน้ำ
200 ลิตร
200 ลิตร
200 ลิตรใช่ไหม
เออก็1 ต่อ 1 แหละ
1 ต่อ 1ได้ครับมันก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวรอบหน้าเบากว่านี้ก็ได้ครับเพราะว่าลูกเล็กมันยังอยู่
อ๋อใส่แค่ 100เดียวใช่ไหม
มันมีกี่รุ่นนะครับ เอาแค่ครึ่งเดียวครับผม
100 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร
ครับหรือถ้าป้าเปียจะใช้1 ต่อ 1ใช่ไหมครับ
เออ
ตอนที่ใกล้ๆโดนลูกเล็กเอาแค่สะบัดพอแล้วก็ไปเน้นที่ลูกใหญ่ครับ
อ๋อ ก็โตงก็เพิ่งไปเมื่อวานลงไปเมื่อวานเอง
เมื่อวานโทรหาเมื่อวานนะโทรหาป้าเปียว่าแต่ว่าจะ
เออ
เมื่อวานไม่ทันมืดค่ะ
เข้ามาหาป้าเปียแต่ว่ามืด
อืม เย็นครับ
ครับเย็นเลย
ผมกว่าจะออกจากกรุงเทพก็บ่ายแล้วครับ
ครับ
แต่ไม่รู้ของไอ้โตมันใส่เท่าไรโตผสมเองแต่ค่อยมาเรียกก็บอกให้มันใส่ซองเขาไม่รู้อะ
อืม เอ้แต่พี่เขาก็ใส่ดีนะนี่มันเบ่งโอเคเลยครับเนี่ย
ตอนหนึ่ง เออ โตมันใส่เท่าไรไม่รู้นะ
ครับ
อ๋อที่นี่ก็ใส่100 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร
ครับผมกรณีที่มีลูกเล็กๆอยู่ใช่ไหมครับป้าเปีย
เออ
ลูกเล็กๆมากไหมครับประมาณ
มันก็ไม่เล็กนะเนี่ยก็เหมือนอย่างนี้หมดน่ะ
อ๋อถ้างั้นก็หนึ่งหนึ่งเลยถ้าเหมือนอย่างนี้นะครับแสดงว่าลูกโล2
เออ
โลใช่ไหมครับ
เออ
มันลูกใช่ค่ะโลสอง
อ๋องั้นก็ใส่ได้
มันไปอย่างงั้นหมดมันไม่มีลูกขนาดนี้แล้วมันก็
โลนะ
อืม
มีน้อยตนน่ะ
เพราะรุ่นเดียวกัน
ส่วนมากมันจะเป็นแบบนี้อ่ะเดินเนี่ยเดินดูไป
ไปดูกันครับ
ก็บอกก็ไม่ค่อยบอกไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
แต่ว่าหนามสวยนะป้าเปียฮะ
เออ อันนี้ใช้ เดือดฟันอย่างเดียวนี่ไง
ตอนแรกก็ใช้ยูบิกมา3 รอบไงเพราะว่าใบมันอ่อนมากเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อก็เลยเร่งแก่ใช่ไหมครับ
เออเลยต้มว่าของมันกายจะนั้นแล้วเลยมันเพิ่งใช้โอเมก้าเมื่อวานรอบแรก
อืมครับผมหนามเขียวไปด้วยด้วยยูบิอืม
โอเมก้าเชื้อราเป็นติ๊กแนะนั่นแหละ
อ๋อนี่ไงลูกเล็กที่ป้าเปียบอกก็คืออารมณ์ประมาณนี้นะโลนิดนะครับ
เออเออ
ลูกโลเศษ
ดูลูกนู้นนุ่น
ว้าว10 โล
หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งภูสองภูสามภู
ห้า
สี่ภูห้าภู
หาจนมากจะหาภู
โอ้
อืม
อันนี้ส่วนมากนะคะอาจารย์จะไม่มียาตัวอื่นปน
อืมโอเคป้าเปีย
เป็นของเดอะซันแล้วก็ใส่ปุ๋ยทางดิน
เออ
ขอบพระคุณครับที่ใช้เดอะซันนะป้าเปีย
เปลี่ยนได้ไหมขอพระคุณเนี่ย
อ่าเดี๋ยวมีให้ครับ
เปลี่ยนเอาของแถมมั่ง
ได้ครับป้าเปียทำไมจะไม่ได้เดี๋ยวหมดฤดูนี้นะเดี๋ยวผมจะเอาให้ครับ
ไม่ได้อะไรเลย เออ
ป้าเปียมีอะไรคุยกับ
เออ
อาจารย์เลยนะ
ผมคุยกันเลยครับ
เออ
อ่า
ได้เดี๋ยวผมให้ครับ
มีอะไรเอาของแถมมามั่ง
อ่า
อ่า
เอาดูต่างหน้ามันนี่
นี่ไงป้าเปียไม่ บริษัทไหนแถมยากเราแถมง่ายเราให้ง่าย
อุ้ย บริษัทอื่นก็แถมมากมากมาก
เอาละแถมมากอีกแล้วโอ้ตายแล้วนี่
โอ้โห เนี่ยเสื้อเธอเนี่ยก็แถมกันนะเนี่ยทั้งเสื้อทั้งหมวกมันเคยซื้อวันนั้นไป
เกทับไม่ได้เลยดูสิ
เสื้อหนูก็แถมให้แล้วนะเสื้อยา
ซื้ อยาซื้อยาเราเจ้าของคนขายก็
ครับผม
ป่าเคยซื้อหมวกตามร้านลุงขายลูกป่าเคยซื้อขอฟรีทั้งนั้นแหละ
เออผม
ขอฟรีจริงๆ
ปีนี้ผมเดี๋ยวผมจะเอาหมวกมาให้ด้วยกับหมวกแบบป้าเปียนะ
แถม คุ้มอย่างนี้หมดนะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเออ
แต่จริงๆส่วนมากไม่เคยซื้อหมวก
เดี๋ยวหาให้ลูกค้า
ไปซื้อยาทิ้งก็ ซื้อปุ๋ยทิ้งขอหมวกขอเสือขอหมวกขอเสือขอได้เอาไม่ได้เราก็ไม่เอา
ครับ แต่ปีนี้ผมเอาหมวกมาแถมด้วยอืม
แล้วเดี๋ยวปีนี้
เพราะบางคนหมวกเขาเก่าแล้วผมก็เห็นนะหลายคน
ไม่ให้หมอขาวมึงอีก
ขาดอะไรนะครับ
หมอขาวอ่ะ
หม้อข้าวนะ
เขาชอบแถมยามากกว่า
เอาหมอขาวมึง
โอ้ยหม้อผมไม่ได้ผลิตหม้อข้าวเองอะไรวะพี่
เขาไม่ผลิตหรอกเขามีแจกอันนี้คือเรื่องจริงนะ
เดี๋ยวหามาเดี๋ยวหามา
ครับ
โอ้แต่บริษัทเราก็แจกยามากกว่าบริษัทอื่นนะ
ก่อน
เออ
เขาแถมหมอ
ใช่ค่ะ
นี่ใจชื้นเลยได้ยินอย่างนี้
ขาวแถมพัดลม
บริษัทอื่นเขาจะ
แล้วก็ไมโครเวฟอะไรเงี้ยเขาแถมหมดเนี่ย
มัน
แต่เขาก็ดู
อ๋อ
ไม่ค่ะส่วนมากที่เขาแถมเพราะอะไรว่าเขาบวกเพิ่มไปแล้วแต่ของเราไม่ได้บวกเพิ่มจะแถมเป็นยากันเองมากกว่า
นะ เพราะว่าเขาไม่ได้แถมนานบางทีเขาก็
เพราะตามร้านเขาเพิ่ม
ดู ไม่รู้เขาว่าเขาไม่เพิ่มก็ไม่
เปอร์เซ็นต์
อืม
เพิ่มไม่รู้ก็ซื้อเพิ่มไม่เพิ่มไม่รู้ก็เนาะ
เพิ่มค่ะ
นะเดี๋ยวจัดให้
คนซื้อไม่รู้หรอก
เดี๋ยวจับฉลาก
<laughs> จับฉลาก
ว่า
คนขายเขารู้ว่าเพิ่มไม่เพิ่มแต่คนซื้อไม่รู้หรอก
อืมอืม
ว่ากันจริงๆอ่ะเนาะ
ส่วนมากตามร้านจะเพิ่มค่ะ
ใช่ใช่
เพราะหนู
เลยว่า
ครับ
คุยกับตามร้านส่วนมากเขาจะเพิ่มแล้วก็เหมือนว่าเขาแถมมาโดยตรงไป
ไปดูไหมถึง
อืมไปไปโอ้ทำไมอันนั้นมันห้อยเยอะจังเลยป้าเปียครับนี่
ครับผม
ก็มีชะนี
ต้นนั้นนี่ ดีไหม
ชะนีก็ ลูกไม่ค่อยโตเท่าไรเอาไว้หมากไปมั้งน่ะ
อืมไม่โตหรอกผมว่าไซส์มันชะนีแล้วนะครับเนี่ย
เลย
ไม่ใช่ไม่โตนะผมว่าใหญ่อยู่นะเนี่ยชะนีไซส์นี้อยู่แล้วครับเนี่ย
กลัวว่ามันจะ เลย เออ
2 โลครึ่ง 3โล
พวงมันนี้เอาสัก 33 ลูกเลยในแก่มันอยากไม่ค่อยมีเลยเอาทีเดียว33
โอ้สวยนะคะเนี่ย
ลูกเนี่ย
ป้าเปียปีที่แล้วไม่มีใช่ไหมครับ
มีไหม
เนี่ยชะนีมันอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ยป้าเปียเนี่ยนี่เอามือผมวัดเนี่ย
มีกี่ลูกป้าเปีย
มีอยู่ประมาณ16 หรือ 20 ลูก
สวย
ใช่มันไม่ได้ดกมันไม่ได้ดกแบบนี้
ไม่รู้ แต่ไม่ได้ขายนะเอาไว้กิน
แต่ปีนี้เยอะกว่าเมื่อก่อนไหมครับ
มันก็เป็นต
ทำไมมัน้เยอะจังวะ
นๆอ่ะแต่เมื่อก่อนมันก็มากกว่านี่มัน
นี่ยังไม่ไหม้เหรอครับเปีย
ต้นเนี่ยมันมากแต่มันมีไม่ทุกต้นเพราะมันเป็นใบอีนี่มันหลวงหมดเนี่ยข้างบนน่ะไม่ค่อยมี
อ๋อ ตอนที่ลายแดงมาเนี่ยมันใบมันทิ้งเหรอครับป้าเปียครับ
ไม่ทิ้งอ่ะมันก็ไม่ทิ้ง
มันเป็นจังไดครับ
มันเป็นใบอ่อนไงเว้ยโตมาถึงเวลามันแล้วมันวางอ่ะเพราะว่ามันจะอยู่ประมาณอะไร45 วันหรือเท่าไรถึงใบอ่อนมันออกอ่ะมันถึงเวลามัน
ครับผม
ถึงมันจะเป็นอ่ะมัน
ยาเอาหนอนไม่อยู่เหรอเนี่ยป้าเปีย
มีนอนเห็นหน้านะลูกนะ
เนี่ยหนอน
นี่หนอนนอนเล็กเก๋าเก๋า เก๋าไป
โอ้นี่นะครับผมก็ลงสวนป้าเปีย
ป้าเปีย
เออนี่หายแล้ว
อันนี้อยู่เขตช้างข้ามอยู่ครับพี่ก้อยครับ
ใช่ค่ะช้างข้ามค่ะ
แสดงว่าคนเข้า
ช้างข้ามนะครับผมอำเภอนายายอามนะครับ
เพราะชะนีไก่แก่ไม่ได้นอนสองกิน
ไม่ได้ลงสวนมา
เขาถางเนี่ยมันถางนะ
2 สัปดาห์ครับก็
เขาเปิด20 เมตร
มาลงกันนะเรามีนี่
เออ ก๋อยต้มสิเดือนตัดได้
อุ้ย ตกใจหมดเลย
เนี่ยชะนีน่ะชะนี
ทำไมเห่าพี่อะลูก
เนี่ย
ชอบเออ
หนอนเอาหนอนไม่อยู่หนอนมาอันนี้ใหม่
เพราะว่า
หายครับ
เลย
ถ้าหนามทางเนี่ยได้ไกลแล้วเนี่ย
เออ
พอมันไก่แก่
อันนี้โอเคแล้วนะ
หนูว่าไม่น่าถึงสิ้นเดือนอะ
มันไก่แก่ไม่ได้หรอกไก่แก่เนี่ยชะนีแน่นอนมันชอบกินมันหวานไงนี่มันเก่า
กลิ่นไง
อันนู้นเป็นไง
โอ้นี่ไงมันมีรอยเจาะของหนอนอยู่ป้าเปีย
ถ้าอร่อยจริงต้องไว้ให้ลองชิมนะคะเนี่ย
เออ เออแต่มาทันก็เอาได้
<laughs>
<laughs>
ถามนอนเนี่ยเดี๋ยววันนั่งเขามาดูไม่มีเนี่ยเพิ่งก็เนี่ย
เอานั่นล้างเถอะต้อง
เพราะมันไก่แก่แล้วนอนจะกินเออเห็นแล้วเออ
นี่นะครับระยะ อย่างนี้นะครับ
แต่ได้ให้โตขึ้นเขียวปากขึ้นเขียวไม่ไหวหรอก
ทุเรียนจะเริ่มมีเพี้ยแป้ง เข้านะครับก็พ่นยาล้าง ซะหน่อยนะฮะ นี่นะครับ
ว่าไงยังเด็กว่าไง
อ๋อไม่ครับพวกเพี้ยแป้งมันจะเข้ามาเลีย
อ๋อ
ลูกครับมันเจาะนี่แหละ แต่ระยะนี้บางคนเขา ที่ขึ้นลูกช้าหรือลูกเยอะครับ บางคนจะมีน้ำตาลทางด่วน
เออ
ซึ่งไม่อย่าไปใช้นะ
เออเนี่ยไม่ได้ใช่อะ
อันนี้คือไม่อยากให้ใช้นะป้าเปียครับไม่งั้นมันจะลามทั้งลูกเลยนะ
เนี่ยซื้อไว้เป็นเลยนะไม่ได้ใช่เลยนะซื้อไว้ฟรีๆน่ะน้ำตาลทางด่วนน่ะ
งั้นป้าเปีย
ไม่ได้ใช่อะ
รอบหน้า หลังฟื้นต้นเอามาราดพร้อมเบสซอยก็ได้ครับ
อะไรอะ
น้ำตาลทางด่วนถ้าจะใช้นะ
ทางดินครับ
ดินอย่างเดียวนะดินอย่างเดียว
อ๋อ นี่มัน
หลังเก็บเกี่ยวหรือว่าช่วงลูก
หลังเก็บเกี่ยวหลังเก็บเกี่ยวครับ
ไม่นี่มันหมายถึงว่ามันพ่นลูกอะแล้ว
ระยะลูกไม่เอาเลย
พ่นดินได้เหรอ
น้ำตาลทางด่วนน่ะเหรอครับ
เออ
น้ำตาลทางด่วนถ้าจะพ่นนะครับถ้ามีนะถ้าไม่มีไม่ต้องซื้อนะ
เออ เออ
ถ้ามีเอามาผสมพวกสารปรับสภาพดิน
อ๋อ
แล้วพ่นลงดินไปด้วยก็ได้อันนี้คือ
แต่หลังแต่ต้องตัดลูกหมดก่อนนะคะ
ต้องตัดลูกหมดนะครับยังไม่ใช้นะป้าเปียนะ
แต่มันไม่ใช่น้ำตาลทางด่วนมันไม่ใช่พ่นทางดินมันพ่นลูกแต่เอามาพ่นดินได้
ห้ามพ่นลูก มันพ่นดินได้แต่มันไม่ควรขึ้นลูกมันไม่ควรขึ้นต้นเลยน้ำตาลทางด่วนครับ
คือยามันพ่นลูกใช่ไหม
ไม่ใช่
แต่ ไม่น้ำตาลทางด่วนเนี่ยหมายถึงยาที่พ่นลูก
เขาซื้อ
ใช่ครับ
แต่เวลาเราตัดลูกเสร็จแล้วเรามาพ่นดินพร้อมก็ไอ้เบ็ดซอยอะไรได้
ได้อย่างนั้นได้ครับ
มันต้องถามให้เข้าใจเดี๋ยวถึงเวลาไม่เข้าใจ
อย่างนั้นได้
เดี๋ยวไปพ่น
แต่น้ำตาลทางด่วนผมไม่อยากให้ใช้เพราะมันหวาน
แต่ไม่ได้ใช่เลยตั้งใช้ยาเนี่ยยังอยู่กันร้อนเลยอ่ะ
ก็2 ปีสิคะ
อืม
ก็2 ปีไง
ก็ใช้ยาเรามา2 ปีตอนนั้นหนูให้หยุดยาข้างนอกหมดเลยเพราะว่าต้นเขาไม่ได้
อ๋อ มัน
เฮ้ยปีนี้ปีที่3ไงน่ะ2 ปีไงปีนี้ปี3แล้ว
สามแล้วครับ
เออปี
ปีที่
เออ
3
สองนะ
สองเข้าสามหรือ
3
เออ
เปล่า
เข้าสาม
เออเข้าสามเข้าสาม
อ๋อเข้าสาม
เออ 3แล้วไม่ใช่ 2
เข้าสามเข้าสาม
เออเข้า 3 ปี
3
อืม
ปีนี้
เออ
เดี๋ยวได้หมวกป้าเปียเดี๋ยวอาจารย์เขาเอาหมวกมาแถมให้
ยา ก็แถมไปหลายอย่าง
ป้าเปียเอาอะไรนะ
มองข้าว
มะครับ เดี๋ยวเอามาให้นะ
บอก
ไม่มีใครได้ยิน <laughs> ทำไมป้าเปียไอ้ป้าเปียกินเยอะไหมเอาหม้อใหญ่หม้อเล็กนี่กำลังคิดอยู่นี่
เออเอาธรรมดามันก็ลิตร 1.8 อ่ะ
1.8 ลิตรใช่ไหม ได้
1.8หรือ2ก็ได้ตามใจแล้วแต่จะให้ถ้าให้ได้งั้นแหละหรือถ้าไม่ได้
อ่า 35 ลิตรแบบร้านข้าวมันไก่นี่ไม่ได้อะ
เอออย่างนั้นก็ได้นี่อย่างนั้นเวลาทำบุญทิ้งก็ไม่ต้องไปหาที่ไหน
เอาของเราเลย
เออเอาของเราเลย
เออ
โอ้แต่ที่นี่สวย
นี่นะครับสวยอยู่ของป้าเปียนะชนี
ข้างบนนู่นไม่ติดเลย
ตรงไหนไม่ติดอ่ะ
เป็นหางแย่ละพอใบหลาดปั๊บหลวงหมดเลยอี้
โอ
ต้นนั่นธรรมดาจะดกในปีนี้มีอยู่ 20 กว่า
ทำไมใบออก
อ๋อไปดู
ลูกเราไม่ติดเถาหัวมือเนี่ยมันจะติดไม่ติดอะใบกำลังนั่น
อืม
แต่โตมว่าถึงเดือนก็ตัดได้นะชะนีอ่ะ
ใช่เพราะจะมีหนังไม่ได้แล้วเนี่ยหนังมันใกล้เข้าแล้ว
หางมันนั่น
แต่เน้นหนอนครับป้าเปีย
เออเนี่ย
เน้นหนอนนะครับ
ไม่ตายด้วยนะนอนอ่ะ
เออเพิ่งเห็นเนี่ย
โอ้
ไปหาถังโยกก็ได้เขามาเพียงเฉพาะลูก
ต้องระวังหนอนหน่อยช่วงนี้
เออเพราะมันไก่แก่ชะนีไก่แก่ไม่ได้ชะนีมันอร่อยประมอนนะ
กับเพี้ยแป้ง กินมันแรงกว่าครับ
เออแต่เราอย่าไปกินงอมนี่
แมลงมันก็เข้าดีแหละช่วงใกล้ใกล้ตัดละ
ไหนต้นที่มันมีภาษาก็มันมีแต่บนมันมีมันมีเลย แล้วเนี่ยไปเนี่ย ลวงมด แล้วยังเงี้ยมันจะติดกระป่ายังไม่รู้เลย
อ๋อโอ้ขึ้นเกตแล้วค่ะ ให้น้ำเท่าไหร่อยู่คะเนี่ย
ก็ ไอ้โตมันให้เท่าไรอ่ะ45 หรือ 50ก็ไม่รู้มันแนะ
อันนี้คือติดแต่น้อยโอ้นี่เดี๋ยวต้องเอา ไอ้พวกนี้ออกแล้ว
เกล็ดหอย
ใช่ครับผม
เนี่ยเอา
พวกเถาไม้พวกนี้ครับ
เออ
แต่อาจารย์ถ้ามันขึ้นเกล็ดแบบนี้จะให้ป้าเปียเขาใช้อีตัวอะโทนิก
ไม่แน่
ฝาน้ำเงินได้ไหมครับ
ได้ครับผมพ่นใส่ไปหน่อยก็ได้ครับแต่ว่าป้าเปียเขาฉีดทีเดียวนี่ใช่ไหม
ผสมเออฉีดทีเดียว
ถ้าฉีดเขาก็ฉีดพร้อมกันหมดเลย
ฉีดพร้อมกันไปเลย
อ๋อก็ได้อยู่ได้อยู่ครับ
ได้ไหมครับ
ได้ครับผมจริงๆมันใช้ได้ทุกระยะเลยครับตั้งแต่ติดดอกแล้ว
อ๋อ
ครับ
อ๋อ เอาทนในฝาสีน้ำเงินใช่ไหม
ฝาสีน้ำเงินของป้าเปียยังมีอยู่ไม่ใช่เหรอครับ
ครับผม
ยังอยู่
ยังอยู่ใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวค่อยลอกไอ้พวกอีแปะ
ครับผม เดี๋ยว
เออมันต้องลอก
เงี้ย
อืม
ไม่งั้นมันดูดน้ำเลี้ยง
มันหลอกไปทิ้งเราเนี่ยเรา2
ดอกมัน
ปีเนี่ยเรายังไม่ได้หลอก
เข้าไปครับ
อย่างเงี้ยต่อให้ออกดอกครับป้าเปียอีแปะมันดูดน้ำหมดเลยนะ
เออใช่
ดอกแห้งหมดเลยครับมันแย่งดูดน้ำนะ
เออ ต้องจ้างเขาหลอก
แม่นครับ
เนี่ยธรรมดามันก็ดกปีเนี่ยเราปีนี้ไม่ดก
แต่ว่าตะไคร่ไม่ค่อยมีแล้วตะไคร่ป้าเปียไม่มี
ปีนี้ไม่ดก
ป้าเปียใช้ยาตัวไหนล้างเพลียแป้งครับเนี่ย
มันใช่หลายตัวแล้วนี่ไม่มีเราหมดแล้วฉีดหมดละ
อ๋อเอาเดี๋ยวเอาพิโคมาฮะ
เทียมที่ให้นะ
ครับเดี๋ยว
อ๋อพิโคมี
ยังอยู่ไหมครับ
ยังมี
เดี๋ยวใช้พิโคล้าง
เดี๋ยวรอบเนี้ยเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวผมจะจัดยาให้ป้าเปียว่าจะใช้ตัวไหนบ้าง
อืม
ครับ
พิโคก็ใช่ เนี่ยก็เอาไว้ตอนแรกไม่มีดอกก็มีดอกแค่นี้เนี่ยที่เห็นเป็นลูกเนี่ย แล้วนี่นอนก็ขึ้นนี่ก็เนี่ย
อืม
เนาะใช้ยาอะไรฆ่าหนอนคะเนี่ย
มันใช่อะไรนะหนวดนี่โต้มใช่อะไรเนี่ย
เดี๋ยวบอกพี่โตเอายาแมลงไอยาซองมาก็ได้ครับ
ไม่อยู่
ที่ผมมีนะถ้าพี่โตเขาจะใช้นะ
อืม
เปอร์เซ็นต์มันสูงครับ
หนอนไม่ตายเนี่ย
น็อกหนอนดูดซึมอีก
เหรอ อ๋อ
ช่วงลูกและสุดท้ายบอกพี่โตเพราะว่า
โคไทยก็ได้มั้งคะ
มันช่วงสุดท้ายแล้วครับเราก็ต้องดูแลให้ดีที่สุดครับ
อืม
โคไทยก็ได้มั้งคะอาจารย์
โคไทยก็ได้ฟิโพนิลก็ได้หรืออินด็อกซาคาบก็ได้ครับเมโทมิล97ก็ได้ มีหลายตัวเลยครับน็อก
อ๋อเมโทมิลสองสีแดงๆใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะคนละตัว
โอ้มันไอ้นั่นไพเมโทซีนครับ
ไม่ใช่ค่ะไอ้นี่ยาตามท้องตลาดเมโทมิลจะซองแดง
อ๋อเมโทมิลซองแดง
เออซองแดงเมโทมิลหรือ
ซองละ100ใช่ไหมป้าเปีย
ฟรีมิล 120 เท่าไรละซื้อเออ
120 ใช่ไหมครับ
อ๋อ
120
เพราะว่าป้าเปียเขาไปซื้อ
ยาตามร้าน ยาแมลงตามร้าน
ตรงนู้นครับ
งานหลานเนี่ยหลาน
อ๋อ
อ่า
ซองน่าจะเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ครับ40
97
อุ้ย97เหรอใช่
เออ
แต่ไม่เต็มอ่ะอาจารย์
ไม่น่าเต็มไหม
ไม่เต็ม
97ไม่รู้ในซองเขาบอก97อ่ะ
อืม
เมโทมิล97แต่ไม่เต็ม หนูลองใช้มาแล้ว
เลย
แต่ล่าสุดตอนเปียกใช้ยาหนอน
ฟรีมิลฟรีมิลหรือเมโทมิลตัวเดียวกัน
เมโทมิล
เมโทมิลใช่ครับ
แล้วทำไมเขา จะพูดว่ามันเป็นอินันไดไงมองไม่ออก
เป็นไหนครับ
ก็หาว่าเล่นจะเล่นเน็ตไง
เลนเน็ตก็มีเลนเน็ตต่างหากค่ะเมโทมิลก็เมโทมิลค่ะ
ไอแลนเนตไอแลนเนตนี่คือเมโทมิล40%ครับ
อ๋อ
40แล้วมันมีแบบ90ด้วย90ผงขาว
ไปซื้อทีไรก็เห็นหยิบฟรีมิลก็เมโทมิลค่ะบอกเล่นเน็ตก็มันไม่ใช่เล่นเน็ต